ร้านแม่ไม่อยู่
แม่ก็ไม่อยู่พ่อก็ไม่มา
เอา
อ๋อ
แม่ก็ไปกับผัวใหม่ มีแต่แค่ลูกครับ
มาถึงก็ให้ชิมเลย
จำได้จำได้
ขอบคุณมากครับ
ร้านแม่ไม่อยู่แล้วใครอยู่อ่ะ
ลูกครับ
ลูก
แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
แม่ไปกับผัวใหม่ครับ
เอา เป็นยังไง
กรอบมาก หุย
แคบหมูขายแคบหมู
อร่อยมาก
อ๋อมันต่างกันยังไงสองอันนั้นอ่ะอันนั้นแคบหมูกระจกเหรอ
อันนี้มันจะบางกรอบบาง
อันนี้เป็นแคบหมูติดมัน อันนั้นเป็นกระจก ชิมแล้วชิมแล้ว
ชิมแล้ว ชิมแล้วค่ะ
ชิมอีกได้ นี่ใหญ่ยาวใหญ่ยาว
โอ้ยใหญ่ยาวรู้ได้ไงอ่ะ
ของชอบเลย
รู้ได้ไงว่าชอบอ่ะ โอ้ยร้อนๆเลยใหญ่ หมายถึงแคบหมู
ใหญ่ยาวใหญ่ยาว เป็นยังไง
อร่อยมาก
เอาละชิมหน่อย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อันนี้ร้อนๆเลย นู่นเขาทอดอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
จิ้มได้ใช่ไหมคะ
จิ้มเลยครับผมเกรงใจแม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่ไม่ต้องเกรงใจเนาะ
เกรงใจครับแม่ไม่อยู่
แม่ไม่รู้แม่ไม่อยู่
เอาเก้าอี้ไหม
จะเกรงใจนะถ้าเอาเก้าอี้น่ะ
ร้านแม่ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ว่าน้ำพริกหนุ่มอร่อย
ครับ
น้ำพริกหนุ่มอร่อย อร่อยมาก
ชอบวันไหนชอบวันไหน
อ๋อมีตาแดงด้วยเหรอ
อ๋อมันกินกับตาแดงเหรอ
ตาแดงทำไมไม่หยอดตาล่ะ อ๋อ
หมอไม่อยู่
หมอไปกับแม่แม่ไม่อยู่ ไปด้วยกัน อร่อยมาก
เดี๋ยวลองชิม
น้ำจิ้มตาแดงตาแดงต้องหยอดตา
เป็นไง
เราชอบน้ำพริกหนุ่ม
เธอชอบแบบกระจกหรือว่าแบบนี้
แบบนี้
แบบติดกระจกใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่มันมีไซส์100อยู่
อุ้ย เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกหนุ่มก็อร่อยนะเอาไปกินกับน้ำพริกหนุ่ม
No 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 no
อมละลายอมปุ๊บละลายปั๊บ
ละลายในปาก เออ เป็นยังไง
อร่อย แต่แบบนี้ก็อร่อยนะ
พี่เขาทอดสดเลยนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู
สดๆเลยอ่ะ
No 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 no
อร่อยยันพ่อค้าโอ้ย confirm เหรอ
เขาทอดตรงนั้นเลยขอบคุณครับ
ร้านแม่ไม่อยู่ค่ะใครมาวัดไร่ขิงมาอุดหนุนได้นะคะเป็นแคบหมูกระจกค่ะ
เอาบอกเงินทอนบอก
ขอบคุณค่ะ
ลืม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อย่าบอกแม่ว่ากินเยอะนะ แม่ไม่อยู่แอบมาชิมแคบหมูแม่เพราะแม่ไม่อยู่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไปเดินต่อ